นี่ครับ ผมสมชายวาทิรัตน์ครับประธานทูต ภาคใต้นะครับ วันนี้ เข้ามาเยี่ยมชมเขาช้างสี ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับแต่
ต้องปรับปรุงแก้ไข
สัญลักษณ์ของ ที่จอดรถคนพิการยังไม่มีนะครับป้ายสัญลักษณ์อะไรก็ไม่มีนะครับ จ่ายได้แต่ว่ายังไม่ถูกต้อง
ไม่จบ
ก็เป็นต่างระดับนะครับห้องน้ำก็ประตูก็ ไม่ใช่บานเลื่อนนะครับไม่ใช่บานเลื่อนแต่ สามารถก็เข้าได้นะครับ
นะ
เข้าได้ ผู้พิการผู้สูงอายุ
แต่ก็
แล้วพื้นก็สามารถก็สวิงได้
ครับแต่ความกว้างจะแคบไปนิดนึงนะครับ
ความกว้างก็
ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับของ
ไม่ได้มาตรฐานแต่ ได้นะครับแต่มันเป็นประตู
ประตู ต้องเป็นบานเลื่อน
เนี่ย
ใช่ไหมครับ
ประตูปิดแล้วปิดออกครับ
ประตู
ต้องจะเป็นบานเลื่อน
ใช่ถ้าเป็นรถวีลแชร์ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะยากนิดนึง
แล้วก็ อ่างล้างมือก็ อ่างล้างมือ ก็ถือว่าโอเคเข้าได้นะครับแต่ถ้าปรับปรุงก็น่าจะเป็นบานประตูนะครับพอจะเข้ามาก็ ติดครับ รถเข็นเตะสวิงได้ครับใช้ได้ครับ ใช้ได้
นะครับจากประตูด้านเข้านะครับแล้วก็จะเข้าไปอ่างล้างมือนะครับติดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของรัฐบาลนะครับของทางหลวงใช่ไหมครับ ฝากกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ เข้าไม่ได้นะครับน่าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ เพื่อความเป็นมิตรต่อคนทั้งมวลนะครับอันนี้ก็ฝาก กระทรวงคมนาคมนะครับช่วยดูแลด้วยนะครับจุดฝากรถที่ลานสกานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับที่ช้างสีนะครับ
โบกธงเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญ ทุกวัยหัวใจเบิกบาน เมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน